ได้ยินไหมฮัลโหลตอนนี้อยู่นากาชินะฮะเครื่องเสียงบริษัทนากาชินั้นนี่มีลูกค้ามาจากสุโขทัยนะใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
มาจากสุโขทัยมาตีรถมาเลยเหรอ
ใช่ครับ
ตีรถมาเมื่อเช้า
ใช่เมื่อคืนครับ
เมื่อคืน
ใช่ครับ
คือยังไงให้มันไม่ทันแล้วใช่ไหม
ใช่ครับไม่ทันสงกรานต์ครับ
จะใช้วันไหนครับเนี่ย
12 13ครับ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวอาจจะไม่ได้ยินนี่
ขนส่งเขาตีไป รู้สึกว่าจะเป็น8 ถึง 13ไม่เกิน
อ๋อเขาตีว่า
ส่ง
ถ้ารับวันเนี้ยนะ
ถ้าสั่งเมื่อวานครับ
สั่งเมื่อวานจะได้8 ถึง 13 โอ้ไม่ทันแล้วพี่ใช้
ใช่ครับประมาณนี้ ใช่ครับ ใช่ครับ
12ชุดไหนฮะวันนี้เอาชุดไหนไปนี่
อันนี้เอาชุดเล็กไหมครับ
อ๋อนี่นะฮะ
ใช่ชุดเล็ก
ชุด2x2นะ
เป็นใช่ครับเป็นข้างล่างเป็น12บนเป็น10ครับ
ใช้กับอะไรฮะใช้กับ mix หรือใช้กับอะไร
ผมเป็น mix นะครับเอาเป็น mix ตัวเล็กไป
เป็น mix อ๋อคือว่าเริ่มต้นใหม่เลยใช่ไหมไม่ได้มีของเก่าอยู่แล้ว
ใช่ มันมีอยู่แล้วมันมีอยู่แล้วชุดหนึ่งแต่แยกไว้อีกบ้านหนึ่ง
อ๋อก็อยากได้อีกบ้านหนึ่ง
มันมี 12 15อยู่แล้วพี่
12 15อยู่แล้ว
แล้วก็แท่นคู่
อยากได้นี้ใช่ไหม
มันมีอยู่แล้วก็เลยอันนี้เอาไปใช้อีกบ้านหนึ่ง
มาเอามาอีกบ้านหนึ่ง
ครับ
กลับจัดงานเต็มที่เลย
ก็นิดหนึ่งครับไม่
นะ
เล็กๆครับ
เหลือไหมฮะสบายไหมได้
น่าจะเหลือพี่
เนาะ
เหลืออยู่แล้วครับ
มาที่นี่เขาลดค่ารถให้นี่เนาะเขาลดค่าส่งส่งให้
ก็เดี๋ยวเขามีให้ครับเขาก็มีให้
โอ้ยดีเลยเนาะก็ยังอย่างน้อยช่วยได้บ้างเนาะ
ครับ ครับผม
อย่างน้อยเราตีรถมาก็ช่วยได้บ้างสุโขทัยเลยนะ
ครับ ครับ
โอ้จากเมื่อคืนตีมาถึงนี่เดี๋ยวอันนี้เขาจัดให้อยู่ลองเสียงเรียบร้อยแล้ว
ใช่ครับ กำลังทำกำลังประกอบครับ
ประกอบอยู่
ครับ
นะฮะ เดี๋ยวเข้าไปดูโรงงานแล้ว
เข้าไปดูแล้วครับ
เนี่ยเขาให้คนเข้าไปดูได้นะ
ครับเรียบร้อยแล้ว
จะให้ผมพาไปดูไปดูเหรอเดี๋ยวพี่เขาดูแล้ว
เข้าไปดู
ใช่ไหมจะให้ลองแต่เมื่อกี้พี่ลองเสียงชุดไหนนี่
<laughs> ผมยังประกอบอยู่ครับยังไม่เทสครับ
อ้าว หมายถึงว่ายังไม่ได้เทส
ใช่เพิ่งประกอบอยู่ข้างใน
ประกอบอยู่ อ้าวแล้วไม่ได้ลองชุดตรงนี้เหรอฮะ
ยังไม่ลองเลยไม่ต้องลองแล้วพี่ประกอบเลย
เป็นชุดพิเศษเหรอหรือไงประกอบเลยอ๋อคือเรารู้อยู่แล้วชุดไหนเรา
ใช่ครับ ทักมาถามน้องแล้วครับ
ทักแล้ว
ครับ
ก็จะเอาชุดนี้ก็ประกอบเดี๋ยวประกอบเสร็จปุ๊บลองหน้างานขนขึ้นรถเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ๋อโอเคคือรอรับได้เลยนะ
ก็รับได้เลยครับ
ฮะรอรับได้เลยนะคือขนส่งตอนนี้ไม่ทันเนี่ยมาอีกคันแล้วเนี่ย
<laughs> ใช่ใช่พี่
โอ้โหมาเต็มคือตอนนี้เขาต้องเหมารถกันแล้วอ่ะ
ไม่ทัน ใช่มันไม่ทันนะพี่มันอย่างว่าเราเข้าใจอยู่เรามาซื้อใกล้ใกล้ด้วยครับ
เนี่ย ใช่ แต่เราสบายใจนะ
ใช่
เพราะว่าเรามาเอาเองเราได้ลองมาที่นี่เราได้ลองที่นี่แล้วขนไปก็โอเคนะ
ใช่ ใช่ครับ
เพราะว่า10,000 20,000อย่างเงี้ยเนาะมันคุ้มเนาะ
ใช่แต่เราก่อนก็ส่งที่รังสิตส่งฟรีครับส่งไปที่บ้านใช่บริการส่งฟรี
ส่งฟรี ฮะแต่ถ้ามาที่นี่ถ้ามาเอาเองเนี่ยเขาลดค่ารถให้นะ
อ๋อ
เขาลดค่าน้ำมันให้ด้วยนะ
ขอบคุณครับ
โอ้สบายเลย นี่นะฮะ จบแล้วแต่ว่าคุยราคาจบหมดแล้ว
จบไปแล้วครับ
อ๋อโอนตังเรียบร้อยแล้ว
เนี่ยยังไม่ได้โอน
นี่มาแล้ว
<laughs> ใช่ครับ
เดี๋ยวลองเดี๋ยวตอนทำเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาลองนะเดี๋ยวต้องเสียบลองให้พี่เขาฟัง
ครับ ได้
อ่ะโอเคไปดูกันต่อขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับนี่เขาประกอบเรียบร้อยนี่โอ้โหเตรียมมีอะไรนะมีปีด้วย
ขอบคุณครับ ครับ ใช่ครับ มีด้วยแล้วก็
ปี power 800 วัตต์
ใช่ครับแล้วก็มีไมค์ด้วย
power 800 สบายๆมีไมค์ด้วย นี่ปีเดี๋ยวเขาได้ลองเลยนะฮะนี่ได้ลองน่ารักนะชุดนี้นะ
ใช่ครับ
เมื่อกี้เราเห็นเขาประกอบอยู่ว่าเขาประกอบให้สดๆเลยนะ
ใช่ครับเพิ่งประกอบเลย
เพราะว่าส่วนใหญ่ชุดที่เขาประกอบไว้หน้าร้านจะเป็น15กับ 12แต่ชุดนี้ก็มีแต่ว่าเล็กน่ารักเดียว
ใช่ น่ารัก
ต่อทีวีได้เลยนะ
ครับ
ทำเป็น home theater ได้เลยเนี่ยแยกลำโพงซ้ายขวานะ ทางซ้ายขวา นี่นะฮะ
ใหญ่เกินมันจิ
ฮะ
ใหญ่เกินมันจิเก็บยากพี่
เฮ้ยนี่น่ารักอ่ะ โอ้ยนี่เหลือแล้วพี่อยู่ในบ้านนะ
โอ้ยพอแล้วพี่นี่ก็
หรือไม่ก็หน้าบ้านอ่ะสบายๆ
พอแล้ว
นี่เดี๋ยวเขาจะลองเลยนะลองตรงนี้เลย เดี๋ยวขนขึ้นรถเลย เอาเสาตั้งไหม ขึ้นไม่เสาตั้งด้วยใช่ไหม
ไม่เหรอครับ เอาเสาตั้งด้วยครับใช่
พี่เตรียมเกาะนี่ไว้เลย อะไรนะเกาะบลูทูธ
อ๋อ
ฟังเลย โทรศัพท์เกาะบลูทูธจะได้ นี่เลย อยากฟังเพลงอะไรที่จะไปเปิดที่บ้านตอนเนี้ย จัดเลย สวยนะชอบออเดอร์6เลยฮะ
ก็ชอบแนวนี้ครับ
นุ่มๆนะ
ใช่
ถ้า BV มันจะแน่นๆนะ แต่ลองแล้ว
ลองแล้วชุดนั้นก็แบบนี้
ชุดนั้น ชุดที่เอาไปชุดแรกก็
สิบห้าสิบสอง
ออเดอร์ 6ออเดอร์6เหมือนกัน
ใช่ครับทรงนี้เลยครับ15 12แล้วก็ทรงแท่น
แสดงว่าชอบนุ่มๆนะ ไม่ชอบกระแทก
เปลี่ยนมันแรงอยู่แล้วพี่ ตู้มัน ตู้มันเล็กสุดอยู่แล้ว
เดี๋ยวนี่ให้พี่เขาเกาะบลูทูธเครื่องพี่เลยเดี๋ยวเปิดเพลงเนี่ย นี่ต่อเรียบร้อยนี่มาดูนี่ต่อแล้ว นี่มือลองอันดับหนึ่งไม่ใช่มือลองเสียงอันดับหนึ่ง นี่ให้ ใช้เครื่องเพี้ยวเกาะบลูทูธเลยใช้เครื่องเพี้ยวเกาะเลย นี่ ลองกันตรงนี้เลย นะฮะตอนนี้ลองเสียงกันอยู่นะฮะ นี่พี่เข้ามาจากสุโขทัยเลยนะ มาเอาชุดนี้นะฮะ12กับ10นะ12 power 800 วัตต์นะฮะ นี่นะฮะ คือถ้ามาใกล้ๆเราต้องลดตัวนี้
เรื่องรถมาสเตอร์
ลด master ได้อยู่ฮะเนี่ยเดินมาใกล้ๆได้เลยลองดูฮะ ถ้าลด master แล้วเราเพิ่มเสียงตรงนี้
แล้วก็เลขนี่เอา
แล้วเพิ่มตรงนี้เอา
เพิ่มนี่เอารถมาสเตอร์เอา
เพราะถ้าเพิ่มมันจะอย่างนี้ มันคือมันดูด master มันจะดูดเสียงหมดเลย วันนี้
เล่นตัวนี้กันนี่เอา
สมมติพี่พูดนะเราลดตัวนี้เนี่ยจะไม่ดังคราวนี้เราเพิ่มเสียงแหลมเสียงกลางแหลมได้ พูดได้เลยฮะ นะ
โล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 
นะ
ต้องเพิ่ม master อะพี่
นะ
ต้องเพิ่ม master เหรอ
ต้องถ้าเพิ่ม master ต้องอยู่ไกลหน่อย
ใช่ครับ
ต้องมีระยะของไมค์ อ๋อใช่ถ้าเกิดลำโพงกระจายได้
ใช่พี่
ตอนนี้มันอยู่ใกล้ลำโพงลำโพงมันอยู่ตรงนี้นะฮะ
หันหน้าก็หากัน
นี่ได้อยู่ ถ้าไฟแดงมันขึ้นมัน peak นะฮะ เดี๋ยวผมปิดไมค์ก่อนนะถ้าไฟแดงมันขึ้น แสดงว่ามัน peak เนี่ย
ต้องลดลง
เนี่ยประมาณนี้เอาแค่ไฟส้มนะแล้วก็ มันจะได้ไม่โหลด ถ้ามัน peak มันจะโหลด เนี่ยแสดงว่าโหลดแล้ว เนี่ย มันหลายจุดเห็นไหมมันช่วยกันหลายจุดอันนี้เราเพิ่ม master เราก็เพิ่ม นะ นี่ก็เกี่ยว นะอันนี้เราอยากได้เบสหนาแล้วก็ตรงนี้มันจะได้ไม่ peak นะ
ได้เรื่องเบส
ถ้าอย่างนี้มัน peak มันจะเริ่ม peak อันนี้แหลมกลาง balance เราปรับมาแหลมกลาง แล้วก็ส่วน loudness เนี่ยมันก็ช่วย นะเบส loudness เนี่ย loudness ช่วยเบสเยอะสมมุติว่า เบสไม่พอ
เติมหน่อยนะ
เติมได้อันนี้กลางแหลมเติมได้ กลาง อันนี้กลางเบส เติมได้ เริ่ม peak นะ เราตอนเราปรับนี้ปุ๊บ มันหาย peak เลย ตอนมัน peak มากเราก็ปรับนี้มามันจะลดลงหน่อยช่วยลงล่าง โอ้ในบ้านนี้ ในบ้านก็หูแตกแล้วเนี่ยอันนี้มันโล่งไง
ดังมากคนแก่เขาบ่น
สั่นนะ ไม่โอเคนะไกลไหมลองพี่ลองดูก็ได้ว่าไกลไหม ลองดูนะ ได้ไกลไหม
โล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 โอ้ ชัดดีครับ
ไปได้อีกเลยครับลองดูว่าไกลได้แค่ไหนไปเลยฮะ
ถนนเลย
ลองดู
โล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 หนึ่งสองสามโล ได้
ได้อยู่นะพอนะ เครื่องตั้งไว้หน้าบ้านอยู่ในบ้านพูดได้ยินนะ ได้อยู่ มันอันนี้ตึกได้ด้วยนะลองเข้าไปในตึกอะไรเงี้ย
มัน
สัญญาณลองได้ไหมลองตรงนี้ฮะ เข้าไปในซอกนี้เลยนะ
ครับผม โลโลสองสองสามโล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 
โอเคนะ
test โล เราทดสอบ เช็ค
ได้เนาะมีฝาบังอะไรได้หมด จะได้แบบว่า
แต่รุ่นใหม่มันดีอย่างนี้แหละ
เดินไปไหนก็ได้นะอยู่ในบ้านอะไรอย่างเงี้ย
รุ่นใหม่มันดีไง
นี่ฮะ